ก็ขอสวัสดี กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัดปาไป ลุงวัดเกิดเมิน ก็ได้ปามาพอ เหมยแรกแห่งปีหรือว่าหมอกลง วันแรกแห่งปี บรรยากาศตอนเจ้าเจ้า บนบ้านลุงวัด ก็ของบ้านป่าบ้านดอย ก็บ่งบอกให้หันว่า ฤดูหนาว ก็จะเริ่ม ขึ้นมา ในวันแรกๆแห่งปี ซึ่งฤดูฝนก็จะผ่านพ้นไป จะได้ทำให้เรารู้ว่า วันเวลา จะได้ผ่านไปแห่ง หนึ่งปี ก็เป็นการเริ่ม เริ่มแรก ของการที่หมอกลง วันที่สองกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งเหนือของประเทศไทย หรือว่าโซนเหนือเหนือขึ้นมาก็จะเริ่ม หนาวแล้วก็ บางส่วนก็จะมี หมอกเหมยลงมา ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ในช่วงหน้าฤดูหนาว อย่างบ้านลุงวัด อยู่ในโซนทางเหนือ ก็คือเมืองเป้า ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะเหนือขึ้นมาเกือบสุด ของประเทศ เพราะว่าเมืองเป้าก็จะติดอยู่กับ เชียงราย ซึ่งตามธรรมดานะบริเวณแห่งนี้ ถ้าตามปกติเราก็จะหัน วิวเมืองเป้าได้เก็บ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่วันนี้ก็จะเต็มไปด้วยหมอก ขอขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน เดี๋ยวลองไปตวยติดตามพอบรรยากาศ การลงของหมอกในรอบ ปีของวันนี้เป็นวันแรก นี่ก็เป็นบริเวณ อ่างเก็บน้ำ บนบ้านลุงวัด ก็เป็นบรรยากาศ หมอกแรกแห่งปี ก็เป็นบรรยากาศ ตอนเจ้า ของบ้านสวนหิมดอย ซึ่งปีนี้ฝน ก็ตกลงมาหนักทำให้อ่างเก็บน้ำในบริเวณบ้านของลุงวัด มีน้ำ เกือบเต็มอ่าง ก็เป็นบรรยากาศดีๆ ที่ลุงวัดได้เก็บมาฝาก ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ว่าบรรยากาศในการ อยู่ บ้านป่าบ้านดอย นี่ก็เป็นบรรยากาศ แห่งตีหนึ่ง ที่ลุงวัดป่าท่านผู้ชมมา ดู หนาวแรกแห่งปี เขาจะหันว่า เหมยหรือว่าหมอก ก็ได้ลง เป็นวันแรกแห่งปี ก็เต็ม ท้องทุ่งนา ในบรรยากาศ หิมดอย ก็ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีๆที่ลุงวัดนำมาฝาก ในภาคเหนือ ของต่างประเทศไทย โดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอป้าวที่ลุงวัดอยู่ก็มี ที่สถานที่ท่องเที่ยว หลายที่อยู่ ที่จะพอ ตอบรับกับนักท่องเที่ยว ก็ใครที่มีแผนการที่จะ มาท่องเที่ยวก็ ลองมาแอว พอบรรยากาศ ทำ ชนบท หรือบ้านป่าบ้านดอยได้ มันก็อยู่บ่งบอกถึงว่า ฤดูฝนหรือฤดูแห่งการทำนา ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วเพราะว่า ต้นข้าว ก็เริ่ม จะ เป็นกอเป็นเก้าเป็นกอ หรือว่าใหญ่ขึ้นมา จัดนัก ฤดูการทำนาก็จะผ่านพ้นไป ช่วงนี้ต่อไปก็จะเป็นฤดูหนาว ก็ต้องขอขอบคุณ กับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ที่รับชมในช่อง ของวัดเกิดเมิน ยังได้เหตุก็ดี ก็ขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ในช่องของวัดเกิดเมิน เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำ รายการ คลิปวิดีโอดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชม กันต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณ มาณที่นี้ตัว ขอขอบคุณ จัดหนักครับ